เกมวันนี้ยังไงเชียงรายก็ชนะ
มั่นใจ มั่นใจเหรอ
แน่นอน
กูเตรียมตังค์มาซื้อเสื้อสองตัวเลยเนี่ย เมียกูบอกเอาไปเถอะให้สามตัวด้วย มาแมตช์แรกกันเนี่ย นัดที่สองนัดแรกก็แพ้นัดที่สองยี่จะแพ้ไหม
ไม่รู้ ไม่แน่นอนนะ
ไม่เห็นยิ้มกันเลยนะโอ้ยสวย ยืนเป็นหุ่นเลย วันนี้แฟนบอลบียูมั่นใจขนาดไหนครับ
ก็วันนี้ก็พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าครับหลังจากที่เป๋มาหลายนัดแล้วครับ
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
สามศูนย์แน่นอนวันนี้
เราเราเราชนะหรือ สามลูกอ่านี้ดีกว่า
ครับก็ เดินทางมาไกลก็อยากได้สามแต้มครับวันนี้ก็ก็เต็มที่ครับยังไงก็ สู้กันในสนามให้ให้มันชนะครับชนะวันนี้บียูชนะ
ไอ้ ไอ้นู่นดีกว่าแล้วมายืนแอบฟังเรา
คมกันจัง
อ๋อสุดตัวแล้วครับ
สวยลูก นานแล้วไม่เข้าสนาม เอายิ้ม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 สวยอยู่สวยอยู่ ใครใครมาครั้งแรกเนี่ย หมายถึงว่ามานั่งตรงนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหม นั่นกูว่าแล้ว เนี่ยจะแพ้โทษไอ้สายสี่คนเนี่ย ก็ดูบรรยากาศสวยๆกันครับ เริ่มแล้วเกม เยส เปิดได้ไหม โอ้ ต้องยอมครับลูกนี้ ก็ยันมาได้สามสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ เจ๊งอีก โอ้โห กรรมการเป่าหมดเวลาแล้วครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แพ้ลูกเดียวแพ้ก็คือแพ้ครับ จะอยากให้ปรับปรุงเรื่องเกมรุกแล้วก็กล้าหาญที่จะเล่นมากกว่านี้ จริงอะทีมเราอะก็เล่นได้นะ นักเตะเขาไม่ได้เหนือกว่าเราอะไรมากมายเลยสิ่งหนึ่งที่เราแพ้เขาเลยก็คือจิตใจ แล้วก็แท็กติกของโค้ชเนี่ยกลับไปคิดและแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ดีกว่านะ โค้ชยอมรับความผิดพลาดแต่ว่าตัวเองอ่ะ ไม่กล้าหาญพอและก็ไม่ต้องโทษนักเตะเลยเพราะว่าแท็กติกทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับโค้ช